ถึงเสี่ยหยองจะนั่งเงียบแต่ในใจกลับพลุ่งพล่านเขาเชื่อว่านายตำรวจคู่ปรับอย่างชลอ ต้องส่งคนมาตามถึงที่นี่ เพราะรู้ดีหนึ่งในพันธมิตรที่เชื่อใจได้ของเขาคือ ดาอ้วนลูกน้องเก่าใบคานผู้พ่อ การอ่านเกมของคู่ปรับนายตำรวจไทย ที่เขาเคยวางแผนยิงถล่ม ตั้งแต่เมื่อครั้งชลอมารับราชการเป็นรองผู้กองเมืองที่ลพบุรี หลังย้ายมาจากรองผู้กองเมืองอยุธยา เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ครั้งนั้นนายตำรวจหนุ่มเลือดร้อนวัยยี่สิบต้นๆไม่กลัวใครอย่างชลอ กล้าที่จะมีเรื่องกับเขาและหลานน้อยธงชัยพงสว่าง พี่ชายต่างมารดาทายาทใบคาน ภายในร้านอาหารกลางเมืองลพบุรี เป็นการปาดหน้ากันครั้งแรก เหตุการณ์ในวันนั้นเขาและพี่ชาย คิดว่าชายหนุ่มหุ่นมะขามข้อเดียวที่แต่งตัวแบบสบายๆเสื้อยืดกางเกงยีน ที่นั่งเฮฮาอยู่โต๊ะข้างๆเป็นแค่ตำรวจชั้นประทวน เพิ่งบรรจุลงโรงพักใหม่ๆเพราะคนที่ร่วมโต๊ะส่วนใหญ่เป็นตำรวจที่คุ้นหน้าคุ้นตา และไม่กล้าตอแยนักเที่ยวมากบารมีอย่างเขา มารู้ว่าชลอเป็นตำรวจที่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างที่เขาเคยเห็น ต่อเมื่อปืนลูกโม่จุดสามห้าเจ็ดขนาดหกนิ้ว ที่ชลอชักออกมาจากซองปืนคาดไหล่ ด้วยความเร็วจิ้มลงมาที่หัวของเขา ขณะที่เขาพร้อมลูกน้องสองสามคนกำลังสืบเท้าเข้าหาด้วยสีหน้าท่าทางจะเอาเรื่อง เพียงเพื่อประกาศศักดาให้รู้ว่าเขาเป็นใครเท่านั้น กูรู้ว่ามึงเป็นลูกเต้าเหล่าใครอย่ามายุ่งกับกู แค่นี้ก็ส่งผลให้เหตุการณ์คืนนั้นยุติ เมื่อหลานน้อยผู้พี่ที่สุขุมพาเขาออกจากร้าน เพราะยังไม่รู้ว่าชายหนุ่มที่ถือปืนอยู่ในมือเป็นคนแบบไหน ชลอไม่ยอมสีโรราบเหมือนตำรวจคนอื่นที่เขาโยนเศษเงินให้ใช้ แถมจ้องจะเอาคืนเมื่อทายาทใบคานเปรยๆกับพวกแขกปาทานว่า ต้องหาทางกำจัดนายตำรวจคนนี้ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย แต่เรื่องกลับไปเข้าหูนายตำรวจพวกเยอะอย่างชลอเสียก่อน นอกจากนายตำรวจคนนี้จะระวังตัวแล้ว กลับกันทายาทใบคานอย่างเขาต้องระวังตัวด้วยเหมือนกัน เพราะมีเสียงชลอคำรามกลับมายังเขา มาลองกันสักตั้งไหมใครกันแน่ที่ต้องลงนรกก่อนกัน เจ้าพ่อชัยนารายณ์เพิ่งมาสบายใจก็ต่อเมื่อ ชลอย้ายออกจากลพบุรีไปเป็นผู้บังคับกองที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ต้องมาระแวดระวังตัวอีกครั้ง เมื่อชลอย้ายกลับมาเป็นรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีอีกคำรบหนึ่ง คราวนี้เขาต้องประจันหน้ากับคู่ปรับเก่าอีกครั้ง เมื่อใบคานผู้พ่อใช้ให้เขาขับรถไปหานายตำรวจคนนี้ที่กองกำกับ เขารู้ว่าใบคานผู้พ่อกับนายตำรวจคนนี้สนิทสนมกันพอสมควร แต่ส่วนตัวเขากับชลอภายในใจต่างคนต่างรู้ ความแค้นเก่าไม่เคยจาง ถึงแม้จะเป็นทายาทเจ้าพ่อใบคาน แต่ช่วงนั้นเวลาไปไหนมาไหนต้องระมัดระวังตัวมากขึ้น พอรู้ว่าชลอเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่เป็นผู้กองเมืองอยุธยา เขารู้จากกลุ่มแขกปาทานที่เป็นพวกเขาในอยุธยาว่า พวกแก๊งลักพระที่ถูกวิสามัญฆาตกรรม และหายหน้าหายตาไปหลายคนเป็นฝีมือของชลอ ถึงจะรู้จะพ่อชัยนารายณ์ก็ยังไม่เลิกวางแผน หาทางเก็บนายตำรวจคนนี้อยู่ตลอด แต่หาโอกาสสังหารชลอไม่ได้สักที จนในที่สุดชลอเลื่อนยศไปเป็นผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดตาก ถึงอยู่คนละจังหวัดเสี่ยหยองก็ต้องกลับมาปวดหัวอีกครั้ง เมื่อส่งบังมุดไปยิงนายอำนาจหรือประกอบสิงหาสกุลไกร คู่กรณีที่หนีตายจากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาไปอยู่จังหวัดตาก แต่กลับถูกชลอจับได้ บังมุดสารภาพว่าเพลย์บอยหนุ่มเชื้อไขปาทานเป็นผู้ว่าจ้าง เขาต้องให้ใบคานผู้พ่อช่วยวิ่งเต้นคดี ถึงจะช่วยเหลือไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ยังถ่วงให้เรื่องช้าลงได้ แต่สำหรับครั้งนี้เขาเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำไม่นึกว่าจะต้องหนีหัวซุกหัวซุน หนีคดีอาญาบ้านเมืองจนแทบหาที่ซุกหัวนอนในเมืองไทยไม่ได้ ส่วนชลอที่อยู่ระหว่างการนำกำลังตำรวจและเจ้าหน้าที่อำเภอ เข้าตรวจค้นฟาร์มกว้างใหญ่ของไมคานพงสว่าง ริมถนนสายสระบุรีลมสักตำบลชัยนารายณ์ และบริเวณรอบๆรวมไปถึงบ้านพักที่ใช้เป็นเรือนหอของไอ้หยองกับนางเอกสาวสวยในตาชวนฝัน วันดีศรีตรังที่เสียชีวิตไปก่อนหน้า บ้านหลังโตอดีตเรือนหอในวันนี้เงียบเหงา มีแค่แม่บ้านไม่กี่คนที่อยู่ดูแล จากการตรวจค้นภายในอดีตรังรักของเสี่ยหยอง ลูกน้องชลอพบปืนไรเฟิล ทะเบียนกทหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดห้าแปด พร้อมกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ร้อยนัด แส้หนังไม้กระบอง ที่เอาไว้ทำโทษชาวบ้านที่บุกรุกเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาต ยาสลบชนิดสเปรย์ฉีด สัญญาเกี่ยวกับการสละที่ดินของชาวบ้านที่ถูกเก็บไว้ภายในตู้เอกสาร ชลอสั่งให้ยึดสิ่งของทั้งหมดไว้เป็นหลักฐาน รวมทั้งสุ่มเอากระสุนปืน เอ็ม สิบหก บางนัดไปยิงเก็บปลอกกระสุน ส่งเปรียบเทียบกองพิสูจน์หลักฐานว่าเกี่ยวพันคดีใดบ้าง โดยเฉพาะคดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ชลอสังเกตภายในฟาร์มอันใหญ่โตเนื้อที่นับหมื่นไร่ ช่างเงียบเหงาผิดปกติ บรรดาคนงานในไร่ล้วนพากันปิดปากเงียบ ไม่มีใครเอ่ยปากอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนแม้แต่น้อย ส่วนบรรดาลิ้วล้อโดยเฉพาะมือปืน คาดว่าคงนกรู้นี่ออกไปตั้งหลัก เพราะรู้ว่ารังโจรแห่งนี้ไม่ได้เป็นสถานที่ปลอดภัยอีกต่อไป ภายหลังกลายเป็นข่าวดังหลายวันติดต่อกัน เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงไม่รู้เลยเหรอว่าพวกมันหลบหายไปตั้งแต่ตอนไหน ชลอสุ่มถามหนึ่งในคนงานไร่ใบข่าน อายุอานาม สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ที่นั่งรวมกันอยู่หน้าหลุมฐานประมาณ ห้าหก คน ไม่ทราบครับนายไม่ทราบจริงๆคนที่จ่ายเงินเดือนพวกผมก็พลอยหายไปด้วย และถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไป พวกผมคงต้องไปหางานทำกันใหม่ครับ คนงานหนุ่มวัยฉกรรจ์บอกกับนายตำรวจหนุ่ม สำเริงคุณเอากำลังไปตรวจสอบหลุมฐาน ตรวจให้หมดทุกซอกทุกมุม ตรงไหนที่มีลักษณะเป็นหลุมเป็นรอยขุดกลบน่าสงสัยก็ขุดขึ้นมา เพื่อมันจะฝังศพหรือฝังปืนไว้ ชลอสั่งการกับพันตำรวจตรีสำเริงมุยคำ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอชัยบาดาล ท่ามกลางอากาศที่เริ่มร้อนพอเริ่มสายขึ้นเรื่อยๆพันตำรวจตรีสำเริงรับคำสั่ง พร้อมเรียกร้อยตำรวจตรีตึกพลอยกระจ่าง หัวหน้าตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ออกกระจายกำลังตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัย ในอาณาจักรไบคานเน้นไปที่หลุมฐานและบ่อน้ำ ตามที่เคยได้ยินว่ามีการเผาศพ รวมถึงการเอารถบรรทุกน้ำมันรถแทรกเตอร์ที่ปล้นมา ถอดเอาอะไหล่ออกขายส่วนซากโยนทิ้งลงน้ำ ไม่ถึงสิบนาทีพันตำรวจตรีสำเริง และหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แยกย้ายสุ่มตรวจหลุมฐานที่ต้องสงสัย พากันเดินเข้าไปดูหลุมฐานหลุมหนึ่ง ที่มีชาวบ้านเป็นคนพาชี้ นายตำรวจหนุ่มโรงพักชัยบาดาล ใช้ไม้เขี่ยโลหะหนึ่งออกมาจากกองขี้เถ้า มันเป็นหัวเข็มขัดนักศึกษาครูจังหวัดเชียงใหม่ แต่ที่ต้องตะลึงไปกว่านั้น เมื่อเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งคลุกอยู่ในหลุมฐาน มันเป็นหัวกะโหลกมนุษย์ นายนายเจอแล้ว ชลอและนักข่าวช่างภาพจากสำนักพิมพ์ ที่มาจากส่วนกลางหลายฉบับพากันหันขวับก่อนเดินไปตามเสียงตะโกนของพันตำรวจโทสำเริง ที่ยืนอยู่กับลูกน้องและตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่กำลังหมกมุ่นอยู่กับการตรวจสอบบริเวณหลุมฐานเก่าหลุมหนึ่ง ภาพที่ปรากฏต่อสายตาพันตำรวจเอกชลอ และบรรดากระจอกข่าวหัวเห็ดเป็นหัวกะโหลก เศษกระดูกส่วนซี่โครง และหัวเข็มขัดโลหะของนักศึกษาวิทยาลัยครูแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ชลอสั่งให้พยายามรวบรวมเศษกระดูกส่วนอื่นๆที่อาจจะพบในหลุมฐานมรณะไว้เป็นหลักฐาน เพื่อสืบหาเจ้าของหัวกะโหลกนี้เป็นใครในภายหลัง แต่เชื่อว่าเหยื่อเคราะห์ร้ายรายนี้ น่าจะเป็นนักศึกษาสาวที่ไม่ถูกหลอกก็ถูกฉุดคร่ามาจากที่ใดที่หนึ่ง ส่วนบรรดาชาวบ้านที่ทราบข่าวพบหัวกะโหลกมนุษย์ต่างจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันยกใหญ่ ทุกคนเชื่อว่าหัวกะโหลกและเศษกระดูกซี่โครง น่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อหลายสิบคนที่ถูกหลอกเข้ามาข่มขืนในฟาร์มนรกแห่งนี้ และไม่พ้นถูกฆ่าทิ้งหั่นศพแยกชิ้นส่วนเผาทิ้ง เหมือนข่าวที่เคยได้ยินมา เพราะเคยมีชาวบ้านบางคนที่เข้าป่าไปหาหน่อไม้ พบแขนผู้หญิงถูกเผาไม่หมดโผล่มาจากหลุมฐานหลุมนี้ แต่ไม่มีใครทำอะไรได้มาก เพราะมีสายตาทะมึงทึงเอาเรื่องจากบรรดาแขกปาทานลูกน้องนายสมชาย ยืนมองจ้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล แต่เมื่อฟ้าเปิดในวันนี้บรรดาชาวบ้านที่เริ่มมั่นใจกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ เริ่มเปิดปากพูดให้กับตำรวจบางคน ที่แยกย้ายหาข่าวอยู่ใกล้หลุมฐานว่า ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจค้นอย่างละเอียดรับรองจะต้องเจอซากศพผู้เคราะห์ร้ายไม่ต่ำกว่าสิบศพแน่นอน ขณะที่ช่างภาพพากันหาเหลี่ยมหามุมบันทึกภาพกันจ้าละวัน เพื่อที่จะส่งต้นสำนักเสนอข่าว ตอกย้ำความรื้อโหดลูกชายเจ้าพ่อใบคานที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ เช่นเดียวกับบรรดากระจอกข่าว ก็หันมาสัมภาษณ์พันตำรวจเอกชลอตามหน้าที่เช่นกัน หลังจากสั่งการผู้ใต้บังคับบัญชา ดำเนินการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานที่พบเรียบร้อยแล้ว นายตำรวจหนุ่มหันมากล่าวเอาใจกับบรรดานักข่าวที่มาจากส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันมานานว่า กระดูกที่พบ หากได้ไม่ครบก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพเชิงซ้อนว่าเป็นใคร แต่จากหัวกะโหลกพร้อมชิ้นส่วนอื่นๆที่เชื่อว่า น่าจะเป็นซี่โครงอีกไม่กี่ชิ้นนั้น เชื่อว่าผู้ก่อร้ายน่าจะถูกบั่นเป็นท่อนๆนำไปฝังแยกที่อื่นเพื่ออำพรางคดี เรื่องนี้เคยได้ยินข่าวมาทางการสืบสวนมาบ้าง แต่เราไม่สามารถที่จะแคะคุยหาผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ ชายหนุ่มหัวหน้าตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี กล่าวอีกประเด็นที่ทำให้บรรดากระจอกข่าวต้องรีบใช้ปากกาจด บางคนที่มีเทปก็ใช้เทปอัด ยื่นพรวดเข้าไปแทบจะถูกปากนายตำรวจหนุ่มผู้นี้ ในชั้นนี้ตำรวจยังสืบทราบมาด้วยว่า เมื่อสักสามปีที่ผ่านมา มีสมุนของใบคานกลุ่มหนึ่ง ไปหลอกคู่หรี่สองผัวเมียมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชาวไทยมุสลิมมาฆ่าฝังอยู่ในไร่แห่งนี้ แต่ยังหาศพไม่พบ เพราะเหตุนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนว่าผู้ตายทั้งคู่เป็นใคร สำหรับสมุนผู้ที่ร่วมกับนายสมชายพงษ์สว่างกระทำความผิด เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกหมายจับคือนายนารามิเซน เป็นผู้จัดการฟาร์มใบคานแห่งนี้ นายหน่อยไม่ทราบนามสกุล นายประเวศมาซาไม่แอ และชายไม่ทราบชื่ออีกคนหนึ่ง ทั้งหมดอยู่ระหว่างการหลบหนี เอาเท่านี้ก่อนนะน้อง เดี๋ยวพี่มีภารกิจต้องทำอีกหลายอย่าง ชลอบอกกับกลุ่มนักข่าวช่างภาพด้วยความสนิทสนม ก่อนขอตัวเดินไปพูดคุยกับพันตำรวจโทสำเริงมุยคำ ลักษณะคล้ายสั่งการให้ดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่กลุ่มนักข่าวก็พร้อมใจที่จะไม่ไปซักถาม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจดำเนินการตามหน้าที่ต่อ และเพื่อความสะดวกในการขอสัมภาษณ์หรือขอข่าว จากนายตำรวจหนุ่มคนนี้ในโอกาสต่อไป สำเริง มึงอยู่ที่นี่พร้อมกำลังรปภส่วนหนึ่ง พยายามหาซากรถบรรทุกน้ำมันให้ได้ กูว่าจะไปตรวจค้นบ้านไอ้น้อยพี่ชายไอ้หยอง เผื่อจะได้อะไรเพิ่มเติม มีอะไรเร่งด่วนวิทยุแจ้งมา ครับนาย พันตำรวจโทสำเริงกล่าวตอบ ขณะที่พันตำรวจเอกชลอก้าวฉับๆขึ้นรถกระบะตราโล่ออกไป พร้อมกับพันตำรวจโทชูศักดิ์โภชนะพันธ์ สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอพัฒนานิคม พร้อมกำลังตำรวจหน่วยปฏิบัติการพิเศษอีกสิบกว่าคน วิ่งออกจากไร่เจ้าพ่อชัยบาดาลทันที ซากรถบรรทุกน้ำมันที่ชลอพูดถึงนั้น เป็นรถบรรทุกน้ำมันขนาด ห้าพัน ลิตร ของนายคำนวณวรปัญญา ที่หายไปทั้งคนทั้งรถเมื่อเจ็ดปีที่ผ่านมา เชื่อว่าถูกแก๊งโจรปล้นฆ่า